สวัสดีครับเพื่อนๆ พามาเบิ่งหญ้าแองโกลาครับ แต่ก่อนไอ้งวดที่แล้วถ่ายไปประมาณ 2 อาทิตย์แล้ว วันนี้กลับมาเบิ่งใหม่นี่ เพิ่นกำลังฉีดน้ำสปริงเกอร์ใหญ่ครับ ครับ ฉีดน้ำครับ สปริงเกอร์ใหญ่เลย โอ้ หญ้ากำลังงามครับผม พื้นที่ประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณ 4 ไฮ่ 3 ไฮ่นี่แหละครับ 3-4 ไฮ่นี่แหละ พื้นที่กว้างอยู่ครับ นี่มีขี้งัวนำ เป็นปุ๋ยไปพร้อมเลย เจ้าของเพิ่นว่ามันสูงได้ประมาณครึ่งแอว เกือบครึ่งแอวพุ่นครับ สูงส่ำแอวพุ่น คันปลูกแล้วบ่ตายครับ บ่ตายง่าย 20 ปีก็ยังบ่ตายเลยเพิ่นว่า เจ้าของเพิ่นว่า อันนี้เจ้าของลาวบ่อยู่ครับ ไปไสบ่ ก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งครับ ความสมบูรณ์ งามขนาดเลยครับ บรรยากาศยามแลงนะครับ ยามแลงประมาณ 5 โมงกว่า อันนี้ถนนท้ายหมู่บ้านครับ ถนนเส้นรอง พุ่นกับป่าอ้อยก็ตัดแล้ว ว่าพุ่นครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ เราจะถ่ายมาให้เบิ่งอีกครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามนำนะครับเด้อ ขอบคุณครับ ครับผม